สวัสดีครับ เช้านี้พาพี่พาน้องเฮามาเก็บบักถั่วพูม่วงเนาะครับ ก็ยังหลายอยู่ครับ นี่ก็เก็บไปสิบกว่ารอบแล้วเด้นะครับก็ยังมีคือเก่าเนาะครับ มันก็ยังมีฝักมีหมากให้ได้เก็บกินเก็บขายคือเก่าเนาะครับ นี่เห็นบ่ครับ บางเครือบางพุ่มเนาะครับ ฝักมันก็ติดดินอยู่จั่งซี้แหล้วครับก็ยังดกเห็นบ่ครับ ทั้งฝักใหญ่แล้วก็ฝักน้อยก็ยังเต็มอยู่ครับนี่ครับ ก็ยังได้เก็บกินเก็บขายคือเก่าเนาะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ มันก็ยังดกยังอันนั้นครับ ขนาดเก็บไปเป็นสิบกว่ารอบนะครับ อันนี้ก็จะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆเนาะครับ เห็นบ่ครับ จากล่างฮอดบนเนาะครับ ก็จากล่างฮอดบนเนาะครับ ฝักมันก็ยังเต็มคือเก่าเห็นบ่ครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นหมากปลายๆมันแหละครับเนี่ยครับ แต่ก็ยังหลายคือเก่าเนาะครับ เห็นบ่ครับเนี่ย ข้างล่างก็ปลูกเสริมไว้หมดแล้วเด้นะครับ แต่ว่าอันนี้มาถ่ายรีวิวให้เบิ่งเนาะครับ จากข้างบนครับ ก็เห็นบ่ครับเนี่ยครับ มันก็ยังดกอยู่ครับเนี่ยเห็นบ่ครับ ก็ยังเก็บได้ไปอีกสักระยะหนึ่งอยู่เนาะครับเนี่ย ส่วนข้างล่างก็ปลูกเสริมไว้ใหม่หมดแล้วครับเนี่ยเต็มหมดข้างล่างก็ได้ แต่ว่าอันนี้มารีวิวให้เบิ่งเห็นบ่ครับ หมากฟักก็ยังห้อยอยู่จั่งซี้ครับ เห็นบ่ เบิ่งไกลๆเพิ่นก็เต็มอยู่คือเก่า ก็เช้านี้ก็มีโอกาสเนาะครับ มาเก็บแล้วก็มาถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ เห็นบ่เนี่ยครับ แต่ละต้นแต่ละพุ่มก็ได้ ก็ให้พี่น้องสังเกตนะว่าไอ้แต่ละหลุมข้างๆเนาะครับ จะมีต้นไม้ขึ้นเนาะครับ เห็นบ่ครับอยู่ข้างๆนะ อันนี้ให้เบิ่งหมากมันครับ ให้เบิ่งหมากว่ามันยังติดดินอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ข้างๆก็จะมีพุ่มต้นไม้ขึ้นเนาะครับ ปลูกเสริมไว้หมดครับ ก็เห็นบ่ครับเนี่ยครับ มันก็ยังมีดอกมีฝักอยู่นะครับ เห็นบ่เนี่ย มันอาจจะบ่ค่อยดกคือเก่าเนาะครับ แต่ว่าก็ยังมีเก็บมีกินอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยข้างล่างมันขึ้นมา มันก็สิมาแทนซุมนี้เนาะครับ ซุมนี้มันไอ้นั่นไปแล้วก็สิได้ตัดถิ่มครับ เห็นบ่ข้างล่างนะครับ แต่ละข้างๆน่ะจะมีต้นไม้ขึ้นหมดนะครับ เห็นบ่ครับ ก็ปลูกไว้ไว้จั่งซั้นนะเนาะครับ เฮาก็เอาไว้อย่างหนึ่งเฮาก็ได้กินเนาะครับ เหลือกินเฮาก็ได้ขายครับ ก็ดีกว่าเราปล่อยที่ให้เป็นที่รกร้าง มีหญ้าขึ้นรกซื่อๆเนาะครับ อันนี้เราปลูกไว้จั่งใดเราก็ได้กินครับ เห็นบ่ครับนี่ หมากก็ยังอยู่เนาะครับ ก็มารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ ก็ยังงามอยู่ครับบางต้น สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเด้อครับ เพื่อไอ้จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ ก็เห็นบ่ครับนี่บางต้นฝักก็ยังดกอยู่ครับ เห็นข้างๆบ่ครับ มันจะมีต้นน้อยๆขึ้นเนาะครับ เห็นบ่ ก็ยังมีต้นน้อยที่เราปลูกเสริมเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ